คลิป
อันนี้พอดี
นี้ก็ยังอยู่ตลาด
ตลาดอยู่ พอดีป้าบอกว่าให้ซื้อเครื่อง
บ้านม่วงนะฮะ ฮะ
ทำขนมจีน
ฮะ
อะไรเดี๋ยว เอา
ป้าให้ซื้ออะไรนะ
ไปทำขนมจีน อ่ะ
อาปากเหรอ
ไปกัน
เพื่อ
เราจะเอา อะไรนะใช่
อ่าเดี๋ยวเอาตรงที่
อะไรนะน้ำยา
เอาตรงใกล้ๆนี่
น้ำยาอะไร
น้ำยาป่า
น้ำยาป่า ต้องกินให้แบบเผ็ดร้อนในวันฝนตกหนาว
ใช่
อย่างแรกเลยต้องไปซื้อ
อะไร ไปจ้าไปป้าบ้าน
น้ำยาเครื่องทำน้ำยาก่อน
ไปพาเดินก่อนเถอะ แล้วมันจะไปไหนหนู
จะรู้ไหมเนี่ยเครื่องทำน้ำยา
เอา
ให้ป้าแถวบ้านพาไปซื้อ
ว่าเอาแบบไหน
อืม
นอนแล้วนอนแล้ว ปล่อยให้มันนอนเลยมีแล้ว มีแต่พา นั่น
กระชาย
ใช่ เราจะหา
หอมแดงกระเทียมพริกแห้ง
นี่ไงเอานี่แหละร้านนี้แหละย่า
นะ
นี่แหละ
เอาเล็กๆน้อยๆ
ใช่อันเล็กๆหม้อเดียว
ไม่เอาเยอะเพราะว่าเราทำแค่ ครั้งเดียวหม้อเดียว
ยังไงกระชายมี
มีอะไรบ้างคะ
เราจะเอาอย่างนี้ต้นหอมหน่อยนึง
กระชาย
ป้าสวนผักชอบกิน
นี่ไงเอาอย่างนี้
เอาอันนี้มันไม่เอาผักชีไม่เอาต้นหอม
แค่ต้นหอม
เจ้าของร้านไม่อยู่เราก็หยิบได้เลย
ต้นหอมเจ้าของร้านอยู่ไม่รู้เขาขาย
ใช่
เราอยากหยิบอะไรเราก็หยิบเลยแล้วก็เดินไปได้เลย
ใช่เลยเลย
อืม เอา
เอ้ย
นั้น หอมเจ้าของร้านไม่อยู่เอารถ
เจ้าของร้านไม่อยู่หยิบเลยนะไม่ว่านั่นเลยใช่
แล้วก็นี้ พริก
พริกก็ใช้พริกอะไรพริกแห้งใช่ไหม
พริกแห้ง
ไม่แห้งเหรอ
พริกแห้งเยอะ
แล้วแต่เจ้าเอาเลยเอา ในบ้าน
ผู้มันจะทำก็เหนียวลูก
ฮะ
มันจะทำข้าวเหนียวลูก เอาหอมจุกนึง
พอปะ
เลยอ่ะ
อันนี้
โอ้หนาวอากาศเย็นนะเนี่ย ฝนยังตกอยู่นะฮะตอนนี้นะครับ
ผ่าแล้วไปขุดเราไหมผ่าให้
นะ แล้วแต่เจ้าฝนตกวันนี้จะไปขุดได้อยู่บ่ ค่ะแต่ว่าไปขาบ้านค่อยมีอยู่
ผ่านี่
ขาบ้านค่อยมี อันนี้ปะ50 บาท
50 บาท มันย่ามีพริกแห้งไหม
อืม
เอาพริกแห้งให้ ให้สัก20 บาทนะ พริกแห้ง จ้า
มีบางคนบอกว่ากินขนมจีนไม่ได้นะฮะ
ไม่ได้
หมอสั่งงดเด็ดขาด
เด็ดขาดเลยของหมักของดอง
ของหมักของดองนะฮะ
เอา อันนั้นปลา
เมนูน้ำยาป่า นะฮะแล้วแต่ใครจะชอบ
เดี๋ยวมา
ปลาแบบไหนนะฮะบางคนก็ชอบ นะปลาทูนึ่งนะฮะ
ตัวนี้
บางคนก็ชอบนะปลาที่ย่างแล้วปลาดุกปลาช่อนนะฮะบางคนก็ชอบปลาสด นะเป็นปลานิลปลาช่อนปลาดุกนะฮะแล้วก็เอาไปต้มนะฮะแล้วก็ขูดเอาเนื้อไปทำน้ำยานะครับ ได้หมดนะฮะสูตรใครสูตรคนนั้นนะครับ
ดูเขาปิ้งปลา ทอดปลาดุก
ตอนนี้ป้าไทยบ้านก็ไปเลือก
ไปเลือกที่
นะปลาสดนะฮะแต่ถ่ายใกล้ไม่ได้นะฮะ เดี๋ยว AI มันจะ
อ่า
แจ้งเตือน
ไปแล้ว
ถ่ายไกลๆเอานะฮะ ฝนตกอีกแล้วน้องแก้วเอ๋ย ผักอะไรที่จะกินกับขนมจีนน้ำยา บางคนชอบถั่วฝักยาวชอบแตงกวา ชอบใบนางรัก ชอบ
ใบนางรักี
กะหล่ำปล
ใบนางรักเรามีอยู่ ในนา
แล้วแต่คนชอบอีกนะฮะผักได้หมด บางคนชอบอะไรนะ
ได้หมด ผัก
ใบกระถิน กินกับยอดกระถิน
มีอะไรอีก
กระถินฝักนะฮะ วันนี้ก็จะเป็นคลิปแบบเมาะๆแม่ๆนะฮะเดินตลาด ทำกับข้าว ชมอย่างน้อยให้ สัก5 นาทีเนาะนะ
ไหน
นั่นไง ร้านโต๊ะแดงนี่ไงไข่นกกระทา
เหรอ
เขาเรียกว่าเกี๊ยวไข่นกนะฮะไม้ละ15 บาทโอ้น่ากินมากเลย
เกี๊ยวนั่นเหรอ ไปแล้วไปไปบ้าน
ต่อไปก็จะซื้อเส้นขนมจีน
อันนี้มันผัก
แล้วแต่ว่าเราจะเอาแบบกี่กิโลนะฮะ
นี่ไงย่าใส่นี่ก็มา
อันนี้ถ้วยเล็กคือ
โอ้ยไม่ต้องเอาเยอะมันกินไม่หมดเรา
ครึ่งโลเนาะ
นี่เหรอ
อันนี้1 โลอัน
เอาประมาณนั้นแหละ
นี่โลนึงเหรอ
นี้สอง
2 โลเหรอ
เนาะ
เอ้าเสือสามจับหนูสามจับ
สอง
ย่าไม่กินตัดไปปุ๊อีกป้าอีกอ่ะ
เอาได้เลย
ไม่ดาอีก
เอานี่ไงไม่ได้อีกเนี่ยพี่แอนอีกอ่ะ
เอาอะไร เอาจะเอาเลยอ่ะ
แอนก็ต้องมาขอเส้น
นี่ไหม เออ
เดี๋ยวแอนก็ต้องขอเส้นไปกินกับไอ้น้ำปลาร้าเจ
อืม ให้เห็นแล้วกินเลย
อันนี้ แล้วแต่สุเจ้าเขาว่า
3 โลจักบาทครับ
ทุกคน
อ๋อโลละ30 บาท3 โล90 บาท2 โลก็60อันนี้เขาเรียกอันนี้ อะไรนะ ตองแตงเหรอ นี่นะเอาไปกิน นะเป็นยำเป็นตำ กินกับน้ำยาขนมจีนได้ไหมฮะ ไม่นิยมบ่
กินได้ค่ะกินได้แต่ส่วนมากเขาต
มันเหมือนข้าวละซ่องเนาะ
เอาไปตำนะส่วนมากเอาไปตำนะฮะ
เท่าไหร่ดองแดง
ดองแดง
เท่าไหร่
ดองแดง
เท่าไหร่ 17 บาท 17 บาทอ่ะเพิ่ม เอามาเมื่อกี้เดี๋ยว
ไปดองแดง
7 บาท
นี่นะฮะตำดองแดงนะฮะ
เสือเอามาใส่นี่เลย เอาเลยค่ะ
อันนี้คือ1 กิโลป่ะ
ครึ่งค่ะ
อ๋อครึ่งนะฮะ
กิโลเหมือนไอ้ผู้มัน
เขาก็
ปุ๊เห็นไอ้ปุ๊เขาชอบกิน
ชอบนิยมเอาไปตำแหละนะฮะตำเหมือนแบบตำส้มตำ
อีก7 บาทบอก
กินเฉยๆกับน้ำปลา
อ๋อกินกับน้ำปลาอ๋อ
อ่ะเสร็จแล้ว
กินคลุกน้ำปลาร้านะฮะอาจจะใส่พริกป่นไปนิดนึงใส่ ผงนัวนะฮะเพิ่มความ
ดองแดงดองแดงก็เหมือนกับช่องเนาะ
อร่อย คล้ายๆรสช่องเลยเนาะ แต่รสช่องมันสีเขียวแค่นั้นเองนะฮะโอ้ย อ่ะนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาของไปเก็บที่รถแล้วก็ออกเดินทางนะฮะ ส่วนการซักผ้าเนี่ยก็เลื่อนไปก่อนนะฮะวันนี้ก็คงไม่ได้ปั่นผ้าแล้วนะเพราะว่าเอา คืออารมณ์เราไม่ได้แล้วนะฟิลมันไม่ได้แล้วในการซักผ้านะฮะมันเสียศูนย์ไปแล้วนะฮะ วันพรุ่งนี้ค่อยซักคุณผู้ชม คลิปนี้ประมาณนี้นะครับฝากชมคลิปที่แล้วย้อนหลัง แล้วก็ติดตามให้กำลังใจนะฮะ
เอายากยากไปซื้อของ
เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะฝากด้วยนะครับผมนะฮะผลิตภัณฑ์ TP นะครับโปรโมชั่นดีๆนะทักหาแอดมินได้เลยเนาะนะ0927947526 หรือแอดไลน์ @TPSkinOfficial นะครับผมสวัสดีครับ